เก็บตกบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง นี่กล้าที่ตกไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ไว้ตาดำพี่น้องครับ เฮ็ดไว้ถ้าสามเขาครับ อีกหน้าหนึ่งไก่ก็ โอ้ย พุ้นนะพี่น้องเอ้ย ไก่เฮาก็ไปหาตอดหาหยัง โอ้ย มึนคักเด้อมึงเด้อ หยีต้มมึงเด้อ นี่ก็มองไว้ไทยเป็ดเล่นน้ำนี่พี่น้อง แต่ว่าบ่อนี่ก็เป็นบ่อปลาตะเพียนครับ บ่อปลาตะเพียน แล้วก็สิมีบ่อปลาปลาเข็งพี่น้อง เพีย จะล้อมดางไว้ มันออกเด้อพี่น้องเลย ยามฝนตกนี่ แล้วก็คู่สาก็สิเป็นต้นมะพร้าว ต้นอิหยังทั่วไปพี่น้อง เขาหยอดได้อพี่น้องนี่